สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้น้องถุงเงินนอนวันเลย ช้างขี้เกียจครับผมมาดูช้างขี้เกียจเด้อ นอนกลางวันนะครับ นอนไม่อายใครเลยครับผม ผมไม่รู้ว่าเหนื่อยอะไรมา เออไปหาพี่มะนาวกลับมานะครับ ไปหาพี่มะนาวพี่ทองคำกลับมา ก็นอนยาวเลยนะครับ เล่นกับเขาเหนื่อยเนาะสงสัยเล่นกับเขาเหนื่อยนะครับ ผมแม่แม่ โอ้ยเดี๋ยวเดินดูอ้อมๆหน่อยสิหน่อยสิ โอ้ยังดิ้นอยู่เนาะยังดิ้นอยู่นะนี่ขนาดหลับนะนี่ โอ้ฮะ ไปเล่นกับพี่มะนาวพี่ทองคำมา อ้าว ดูสิหลับจริงๆไหมนี่ มาดูเด็กอ้วนนอนโอ้ย นอนเล่นดูลูกตา ดูลูกตาแกล้งว่าตัวเองนอนเล่นนอนหลับนอนเล่นเนาะหลอกคุณตานะนี่ เด็กอ้วนนอนหลอกคุณตาก็หลอกเป็นเนาะ อืมนอนตื่นถ้าตื่นตื่นได้แล้วจะพาไปอาบน้ำ อืมตื่นมาอาบน้ำแล้วจะได้ ทำงานต่อ อืม เยี่ยมพี่ทองคำพี่ทองคูณมาเขาไปเยี่ยมพี่ทองคำพี่มะนาวมาโอ้ยไปเล่นกับเขาแทงเขาชนเขานี่ก็แกล้งว่าตัวเองนอนหลับขี้เกียจทำงานเนาะ สงสัยขี้เกียจทำงานนะนี่ ขี้เกียจทำงานตื่นได้แล้วคุณตาจะพาไปอาบน้ำ มาทำงาน ไม่ตื่นไม่ตื่น นอนเล่นสบายเลยครับแม่แม่ เอฟ ซี ดู ดูตานะไม่ได้หลับนะนี่ดูตา <laughs> แต่แกล้งว่าตัวเองหลับเนาะแต่แกล้งว่าตัวเองหลับโอ้ ไม่อยากจะทำงานนะว่าเย็นนี้นี่ จะพาทำงานตื่นได้แล้วก็ไม่ยอมตื่น นอนเฉยเด็กอ้วนขี้เกียจ ดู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  เด็กอ้วนไม่อยากจะทำงานขี้เกียจ อ้วนตัวกลมดิ่งเลยอ้วนตัวกลมดิ่งเลย อ้วนตัวกลมดิ่งเลย ดูทำสิเด็กอ้วนสิ เด็กอ้วนสิเด็กอ้วนเอ้ย ขี้เกียจเนาะ ดูเขาทำ เอา อืมตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วลูก ดูนะดูนะดูทำสิ จะลุกก็ไม่ลุก จะพาไปทำงานแล้วเด็กอ้วน เออโอ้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 ลุกแล้วเด็กอ้วน มาปลุกนะถึงตื่น ถ้าไม่ปลุกคงครั้งไม่ตื่นเนาะ โอ้เด็กอ้วน เด็กอ้วนตื่นแล้ว อ่าตื่นแล้วคุณตาจะพาไปอาบน้ำลูก โอ้ถ้าตื่นแล้วคุณตาจะพาไปอาบน้ำแล้วอ่าอาบน้ำมา ทำงานแล้ว <laughs> อาบน้ำเตรียมตัวมาทำงานดีกว่า ได้เวลาแล้วเด็กอ้วน มาเดี๋ยวคุณตาพาไปอาบน้ำกันดีกว่าครับ กลับมาอาบน้ำมาแล้วก็ปะแป้งหล่อๆแต่งตัวเลย โอเค